เคาะเลย เคาะเคาะ เคาะเบาๆ เคาะให้มันลงเคาะให้มันลง ลงหมดยังครับเคาะสิ เป็นการเคาะขี่ลงถุงปุ๋ยนะคะ เคาะเคาะ เคาะ โอ้ยแชมป์เขาน่ารักนะคะท่านผู้ชมช่วยเหลืองานแม่ทุกอย่างเลยนะคะ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงขี้แพะหล่นใส่ถุงปุ๋ยนะคะ เคาะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ด้านนี้จะเป็นตะไคร่เขียวนะคะหม่องเก็บขี้แพะนะคะของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัน หมดหรือยังดูสิ ยังเต็มยังไม่เต็มขออีก ขอเบาๆ หมองนี้สิเป็นร่างเก็บขี้แพะนะคะ ขี้แพะของเฮานะคะ ขี้แพะของเราที่ใช้สำหรับใส่หญ้านะคะใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยผักพืชผักสวนครัวนะคะ ระวังหน้าแม่ด้วยนะคะ โอ้นี่นะคะวิธีการ